ผมเฉยๆอะพี่ตอนจัด line up อะผมจะเป็นประเภทแบบรอดูว่าผลการแข่งขันเป็นยังไง
เออ เออ แล้วเป็นไงอ่ะ ตอนแรกช่วงแรก
คือผมช่วงแรกๆมันมีโอกาสใช่ไหม3 ครั้งจากคุณย่า
อ่าใช่
ถ้าเปลี่ยนเป็นประตูได้อะผมว่ามันจะดีกว่านี้แต่ฟุตบอลมันไม่มีคำว่าถ้าไง เพราะมันไม่เกิดขึ้นจริงใช่ไหม
ถูก
พอ ผมมองว่า ไอ้เรื่องหลัง3หลัง4ในความรู้สึกผมนะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกแผนมันมีข้อดีข้อเสีย แต่ปัญหาคือวิธีเล่นน่ะ รู้สึกว่าแมนยูอ่ะมัน จับทางง่ายอ่ะ แล้วก็
จริงที่มาโกซิวาบอก
มันจับทางง่ายไปหน่อยแล้วก็ พูดถึงซินวา ผมลองไปเช็คดูไว้ว่าฤดูกาลที่แล้วอ่ะมีทีมที่เล่น เวลาตั้งโซนรับกับแมนยูนะเล่นกึ่งกึ่ง low block อ่ะรับต่ำอ่ะ แล้วมาปิดเกมรุกของแมนยูในลักษณะยืนหลัง5ไหม ไปเจอมาเว้ยพี่เบนซ์พี่ปอ
อืม
ก็คือ พาเลซ เบนฟอร์ด ฟอเรสต์แล้วก็วูฟอันนี้ยกตัวอย่างมา4ทีมนะ ซึ่งทั้ง4ทีมเนี้ยแมนยูแพ้หมดเลยเว้ย
อืม
แสดงว่าปัญหาของแมนยูอ่ะ ในลักษณะวิธีการเล่นโครงสร้างระบบอโมริมในการจะเจาะ ทีมที่มาเล่นหลัง5ในกึ่งๆรับต่ำแบบเนี้ยอโมริมยังตีโจทย์ไม่แตก แสดงว่า สถานการณ์ปัจจัยวันที่เราเจออาร์เซนอลแล้วเราเล่นได้ดีอ่ะมันเป็นเพราะว่าเราตั้งรับไง เราโดนกดอยู่ในแดน และเราอาศัยจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก เราเลย เฮ้ยชิงจังหวะเล่นได้แล้วก็อาศัยกระแสเกมด้วย ในการกดอาร์เซนอลได้เพราะช่วงแรกเนี่ยเหมือนเกมมันสูสีนะแต่แมนยูพยายามออกหมัดโต้อะ ทีนี้พอมาเจอทีมลักษณะกลางๆหรือทีมแบบค่อนล่างอ่ะที่แบบเขาตั้งรับแบบเนี้ยถ้าแมนยูเจอแผนหลัง5รู้สึกเขาจะยืนเป็น 5-2-3 นะ เจาะไม่ได้มันเจาะไม่ได้เพราะว่าตัวผู้เล่นแดนบนเราอะน้อยอโมริมไม่ได้มีการ overload ไปเพิ่ม ผมไปดู full match ย้อนหลังอีกรอบหนึ่งรู้สึกเลยว่าตัวรุกเรามันจมอ่ะ
อืม
คุณย่าเอมเบโมกับเชสโก้มันมีกันแค่3คนในขณะที่วิงแบ็กอ่ะ นอกจากมันไม่ค่อย cross บอลแล้วอ่ะพอเวลามันเติมขึ้นไปอ่ะมันก็ cross ไม่ดีอีกมีอยู่ลูกหนึ่งดาโลมึงถนัดขวามึงเสือก
อืม
บกกลับมา cross ซ้ายมีอยู่ลูกนึงผมงงกับมันมากเลย <laughs> คือ รู้สึกว่านักเตะแมนยูอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันไม่เข้าใจแท็กติกวิธีการเล่นหรอกเว้ยทุกคน นักฟุตบอลระดับเนี้ยมันมีการฝึกซ้อมมันมีการทำความเข้าใจอยู่แล้วแหละแต่มันน่าจะเป็นเรื่องของความกังวลน่ะ ของคุณสมบัติผู้เล่นที่ต้องเล่นตามตำแหน่งหรือตามระบบเนี้ย ลองสังเกตดูนะท่านผู้ชมผมจะยกตัวอย่างเชลซีบ่อยมากเลย เพราะเชลซีเป็น
อืม
reference ไงคือแนวทางผมเป็นแบบเนี้ย เวลาเราจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราควรจะมองจากทีมที่เขาประสบความสำเร็จจากระบบนี้ ซึ่งเชลซียุคนั้นที่พิชิตพรีเมียร์ลีกได้อะคู่กลางเป็นกองเต้มาติดใช่ไหมสองคนเนี้ย
อืม
cover พื้นที่มีพลังงานเติมเกมขึ้นลงบุ้นบูได้หมดเลยมันทำให้วิงแบ็กมีความสบายเนื้อสบายตัว เวลาจะเติม อย่างเช่นอลอนตอนนั้นเป็นอลอนโซกับโมเสสใช่ไหมซึ่งสองคนเนี้ย จะเติมจะขึ้นจะลงอ่ะ มันไปได้สุดทางเลยอ่ะโดยที่ไม่ต้องมาพะวงหรือรอรับฟุตบอลอยู่ตรงกลางเพราะมาติดกับกองเต้เขาคุมจังหวะ อยู่บริเวณตรงกลางได้ผมขออภัยนะผมอธิบายผมไม่มีภาพนะท่านผู้ชมฟังแล้วท่านผู้ชมนึกภาพตามแล้วกัน
อ่า
เวลาวิงแบ็กมันจะเติมสุดอ่ะมันจะขึ้นได้เลยอ่ะแต่ของแมนยูผมว่าไม่ออกลูกกักอ่ะ
อืม อืม
ดาโลมันยังทำนิสัยเดิมๆเหมือนเวลามันเล่นฟูลแบ็กอ่ะมันจะอยู่บริเวณตรงกลางแล้วก็รอเพื่อนอ่ะผมก็แบบไอ้เหี้ยมึง
อ่าฮะ
ขึ้นไปดิ จะมีบูโน่คนหนึ่งที่ชอบสั่งใช่ไหมซึ่งเราอาจจะตำหนิบูโน่ได้นะแต่ผมว่าปัญหามันที่เป็นที่ดาโลด้วยจริงๆอ่ะแบบบางจังหวะแบบเหี้ยมึงวิงแบ็กอ่ะ
อือฮึ
มึงถ่างขึ้นไปสุดเลยหรืออย่างดอกูแบบเนี้ยพอเวลาถ่างขึ้นไปสุดอ่ะพื้นที่สุดท้ายดอกูมันกินเขาไม่ได้อ่ะมันกินแบ็คเขาไม่ได้อ่ะอันนี้คือปัญหายังไงจะเล่นระบบเนี้ยวิงแบ็คต้องเก่งมาก คู่กลางแม่งต้องเทพอ่ะเพราะจำนวนนับมันน้อยอย่างที่ซินวาบอกเลย
อืม
คู่กลางอ่ะใช่ไหมจำนวนนับมันน้อยมันมีแค่2คน ก็ง่ายๆคุณก็ overload ตัวเข้าไปเพิ่มดิ เอา overload ขึ้นไปเลย ยัดกลางเข้าไปเพิ่มเลยแล้วก็รอชิงจังหวะรอตัดบอลแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุก และในขณะที่วิงแบ็กเนี่ยอโมริมอ่ะเขาสั่งให้เติมสูงใช่ไหม บางทีนักเตะก็ไม่ได้เติมสูง หรือบางจังหวะเติมสูงอยู่เสียบอลกลางทางโดนเปลี่ยนจากรับเป็นรุกมันก็จะมีพื้นที่ตรงกลางอ่ะที่แม่งโล่งโจ้งอ่ะพอแม่งขึ้นไปกันหมดเลยแม่งก็ต้องลงมาถูกว่าไอ้ตรงช่อง half space อ่ะพี่เบนซ์ช่องของพื้นที่วิงแบ็กเวลามันเติมคือแล้วแบบโดนสวนมานึกภาพว่ามัน
อ่าเข้าใจ
ผมไปดูเว้ยมันตลกมากแม่งมีอยู่จังหวะหนึ่งที่ดอกูมันขึ้นสูงใช่ไหมแล้วดาโล่อ่ะมันยังออกลูกกักอยู่บริเวณตรงกลางสนามแล้วโดนสวนมาจากฝั่งซ้ายอ่ะฝั่งดอกูอ่ะ แล้วผมดู shape การยืนแมนยูอ่ะที่โคตรตลกอ่ะ แม่งยืนกันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นปะทูอ่ะยืนกันแบบ ยืนกันเป็นระนาบเดียวกันแต่มันแตก มันไม่สวยมันไม่ใช่ shape ที่ถูกต้องอ่ะ <laughs> ในขณะที่ตรงกลางมันก็มีอยู่คนเดียวมั้งแล้วก็ข้างหน้าค่อยๆลงมามัน ผมว่า ผมว่าหลายอย่างอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่า เคมีไม่เข้า โหแต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ <laughs>
มันนานแล้วนะมันนานมากแล้วนะ
หลายเดือนแล้วนะ ใช่ไหมมันมีช่วง pre-season ด้วยซื้อนักเตะเปลี่ยน
คือ
front three คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ย กระจายซื้อไม่ดีกว่าเหรอถ้าเรารู้สึกว่าปัญหามันยังอยู่ที่วิงแบ็กกองกลาง double ten กองหน้าเรากระจายซื้อดีกว่าไหม
อืม
แต่เราเลือกที่จะไปเปลี่ยนเป็น front three ไงทั้ง3คนหมดเลยไง อันนี้ผมเองก็ได้ไอเดียมาจากคอมเมนต์ท่านผู้ชมเหมือนกันนะในช่องตัวเอง เขาก็ให้มุมมองมาว่าแบบถ้างั้นงี้เราซื้อแบบกระจายซื้อไม่ดีกว่าเหรอ ซื้อกลางมาตัวนึงซื้อวิงแบ็กมาตัวนึงซื้อ double ten มาตัวนึงซื้อหน้ามาตัวนึงแบบเนี้ยอันนี้เป็นลักษณะกระจายซื้อนะแต่เราไปเทงบกับ front three ไงนึกภาพออกไหม ข้อดีก็คือมันได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยอะแต่สุดท้าย
อืม
จนถึงตอนเนี้ย ลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกันทั้ง3คนแล้วหรือยัง ยังนะครับท่านผู้ชมเชสโก้ยังต้อง
อืม
ค่อยๆแบบเริ่มไต่ระดับความฟิตอยู่นะแล้วผมว่าเผลอๆบอลถ้วยเนี่ยน่าจะได้ลงตัวจริงแล้วแหละ เกมกลางสัปดาห์
โอ้ ถ้าไม่ลงนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ
ถ้าไม่ลงนี่แม่งพีลึกแล้วนะผมว่ายังไงต้องรีบใช้แล้วอ่ะไม่งั้นคุณจะใช้เมื่อไหร่อ่ะ
ต้อง